โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยมีแต่คันหล่อๆฮะเช้านี้ โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้โลเทส สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะ 7:13 น.วันที่หลายๆคนเขาหยุดกันนะวันนี้วันอาทิตย์ ผมก็ทำงานเช่นเคยฮะ <laughs> หยุดไม่เหมือนชาวบ้านนะ แต่ก็ดีฮะวันนี้สบายๆฮะวันอาทิตย์ก็รถก็จะน้อยฮะ ตอนนี้แต่ละคนก็น่าจะยังไม่ตื่นกันนะ นอนสบายๆฮะยาวๆวันหยุดทั้งทีนะ ส่วนผมก็เดินทางไปทำงานที่เรารักกันต่อฮะ กับบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์นะขี่ไปเล่าไปกับ Forza อีกเช่นเคยฮะ บรรยากาศระหว่างทางนะ การเดินทางไปทำงานของผมนะมาดูซิว่าเราจะเจออะไรบ้างนะวันนี้ เช้าที่แสนจะสดใสอะ28 องศาตอนนี้อากาศเย็นสบาย โอ้โหโครงการนี้เริ่มอีกแล้วทุกคนยังไม่เสร็จอีกนะ ไม่รู้โครงการอะไรเนี่ย วางท่อประปาหรือเปล่าฮะ โอ้ ฉาบปูนแล้วก็โอ้ยาวไปถึงนู่นเลย เหมือนจะเป็นถนนเข้าไปในซอยนะเป็นถนนตัดใหม่เลยอะ โอ้เวฟตัวแรงฮะ ลั่นเลยเช้านี้ โอ้มีควันแล้วฮะ <laughs> ปะเก็นน่าจะรั่วแล้ว โอ้ไม่ใช่เวฟเนี่ยนี่โซนิกเนี่ย <laughs> กลิ่นน้ำมันเครื่องอะ น้ำมันเครื่องน่าจะเข้าไปแล้วฮะถ้ากลิ่นแบบนี้เนี่ย เครื่องหลวมนะฮะ <laughs> นี่ฮะบรรยากาศวันอาทิตย์ ที่หลายๆคนไม่เคยได้เห็นนะช่วงอากาศช่วงเช้า ช่วงเช้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ มีไม่กี่คนนะที่จะได้เห็น มีแค่คนที่ ทำงานเสาร์อาทิตย์อะ โอ้ผมมาทำอะไรกันเนี่ย เยอะเลยเนี่ยตกปลาเหรอ บรรยากาศตอนเช้ากับท้องทุ่งนาสีเขียวๆตัดกับน้ำ ฝั่งนี้ก็สวยฝั่งนี้ก็สวยแล้ว เฮ้ย สดชื่นเนี่ยสดชื่น ขวาโอเค ค่าเฉลี่ยยังดีอยู่ฮะรอบนี้ปั๊มสีฟ้านะอยู่ที่ 30.1 นะ เข้ากะเช้าอยู่ที่ 30 ถือว่าเยี่ยมฮะ ผมอาจจะไม่ค่อยบิดแรงด้วยช่วงนี้ ก็ขี่เรื่อยๆชิวๆฮะ แต่ถ้าใครมีใครมาจี้ตูดก็ไม่แน่ <laughs> ต้องมีคนมากระตุ้นก่อนนะ เนี่ยบรรยากาศก็จะต่างกันเยอะเลยนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ยมีแต่คันหล่อๆฮะเช้านี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ยมีแต่คันหล่อๆฮะเช้านี้ โอ้โห หล่อและแรงฮะ เต็มระบบหมดเลยเมื่อกี้ กี่คันเนาะเมื่อกี้นะรับไม่ทันเลยฮะเยอะจัด น่าจะไปออกทริปกันนะดูแล้ว สนุกก็ถ้าอย่างนี้สนุก แต่ละคันนี่บอกได้เลยว่าหล่อมากฮะ ออกทริปไหนนะ น่าจะเกือบ10 คันนะเมื่อกี้ไม่ถึง10หรอกแต่เกือบฮะ แต่ละคันนี่เต็มระบบอะไม่มีคันไหนเดิมๆนะเมื่อกี้ท่อลั่นหมดเลย คันนี้มันดูดบุหรี่เนี่ยเสียอารมณ์หมดเลย อะไรของเขาเนี่ย <laughs> ก็เปิดไฟขอทางด้วย ผมก็นึกว่าเขาจะจอดนะ ผมอยากแซงมากเลยตอนนี้เหม็นบุหรี่มาก น่าเบื่อมากเลยพวกขับรถแล้วดูดบุหรี่ น่าจะปิดกระจกแล้วก็ดูดเนาะ จังหวะพอดีอะมิวเอ็กคันนั้นก็ช้านะ เมื่อกี้ ยังไม่ทัน <laughs> จะพูดจบเลยอะ พวกดูดบุหรี่มาตัดเรื่องก่อนนะ ทั้งระบบแล้วเมื่อกี้หล่อๆทั้งนั้นเลย น่าจะมี Forza เลยนะเมื่อกี้ Forza ตัวเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ Xmax เกือบทุกคันเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห ประเทศไทยนี่น่าจะมีกฎหมายนะ มันมีนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยจับกันนะไอ้พวกควันดำเนี่ย เอารถสั่งรถเก่าๆจากเมืองนอกมานะ แล้วก็มาต่อใหม่ที่ประเทศไทยอะ เครื่องยนต์เก่าๆนะดูควันดิควันโขมงเลยโอ้ยนะ มันไม่น่าผ่านขนส่งนะ เฮ้ <laughs> บ่นแต่เช้าเลยฮะเฮ้ยมันต้องบ่นนะทุกคนมันควันมันดำเกิน เอาข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลูกพี่ใหญ่อะลูกพี่ใหญ่ โอ้ ลูกพี่ใหญ่ คันนั้นเขาต่อพ่วงนะ เช้าวันอาทิตย์ วันนี้สดใสเลยฮะเจอตัวแรงฮะหล่อๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะ แต่ถ้าออกทริปอย่างเงี้ยเจอเยอะฮะสำหรับสายออกทริปเนี่ยจะเจอเยอะสำหรับคนที่ไปเป็นแก๊งนะไปเป็นขบวน ขี่รถเล่นกันโอ้สนุกสนานนะ ผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว แต่ก็ พออายุเยอะขึ้นก็ เราก็จะเปลี่ยนไป <laughs> เราก็อาจจะชอบแบบว่าโชว์เดี่ยวอะ ไปกับแฟนนะสองคนพอ ไปหลายคนนี่มันวุ่นวายทุกคน แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกอะสนุก ไปกับเพื่อนเยอะๆนี่สนุกมากเลย ขี่เป็นขบวนนะ ก็อาจจะมีเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆตามประสาวัยรุ่นนะ ช่วงที่อายุยังน้อยตอนนั้น ตอนนี้ก็มาเลขสี่แล้ว <laughs> มาเลขสี่แล้วเราก็ ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นแล้วความคิดเราก็จะเปลี่ยนไปนะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ไม่รู้สิ แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกนะ ตามอายุอะตามอายุ สังเกตว่าคนที่อายุ เยอะแล้วเนี่ยส่วนมากจะไปเที่ยวเนี่ยก็จะไปเที่ยวกับแฟนนะ หรือไม่ก็กับเพื่อน 2-3 คนนะที่สนิทกันสุดๆอะต้องสนิทแบบสุดๆอะ สนิทมากอะ ถ้าไม่งั้นก็ไม่สนุกอะไปก็อย่างนั้นแหละงั้นแหละไม่สนุกอะ ต้องแบบเพื่อนที่สนิทจริงๆอะ สัก ไม่เกิน5 คันนะผมว่ากำลังดี ไปกางเต็นท์นะปิกนิก นั่งจับกลุ่ม คุยกันโอ้ความสุขอะ คุยเรื่องราวระหว่างทางที่เราได้เดินทางมาโอ้เป็นยังไงบ้าง อะไรประมาณนั้นนะ คุยเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรมาบ้าง โอ้สนุกสนานนะ มันคือความสุขอะ แค่นั้นเองนะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะแต่ก็มีความสุข โอ้เขามาเรียนขับรถหรือไงเนี่ย <laughs> น่าจะมาเรียนขับรถอะ แถวนิคมก็ไม่ผิดหวังอะดีแม็กทั้งนั้นนะ มันเป็นรถที่หล่ออะ เป็นรถที่ทนเป็นรถที่อึดอะ วัยรุ่นเขาชอบกัน แต่งก็สวยอะ ของผมก็ดีแม็กเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ใช่วัยรุ่นหรอก แต่ก็ ไม่พังสักทีอะโอ้ โคตรทนเลย รถ10 กว่าปีแล้ว ลูกเล่นอะไรก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนพวกรุ่นอื่นนะ แต่ก็ใช้งานถือว่าทนมากอะ ไม่ค่อยมีปัญหา 7:24 นาทีอะโอ้โหขี่ไปเล่าไปมาเรื่อยๆนะแต่ก็ทำเวลาได้ดีอะ ไม่ได้รีบนะเนี่ย วันอาทิตย์ก็จะแบบนี้นะสบายๆชิวๆอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าสู่ความบรรลัยอีกแล้ววันจันทร์ <laughs> เข้ากะเช้าอีก2 วันนะ เดี๋ยวก็สบายแล้วเดี๋ยวก็เข้ากะดึกแล้ว เข้ากะดึกก็ สบายตอนเดินทางอะแต่ก็ลำบากตอนทำงาน บอกว่ามันง่วงมากทุกคน เจอกลุ่มรถหล่อเมื่อกี้นี่สดชื่นนะฮะเช้านี้ เสาร์อาทิตย์ก็ดีอย่างเงี้ยฮะหยุดพร้อมกัน มีผมนี่แหละที่หยุดไม่เหมือนชาวบ้านเขา จะไปทงไปเที่ยวก็ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าไม่ได้หยุดตรงกันกับแฟนนะ ถ้าไปก็ต้องไปคนเดียวฮะ โอ้ เช้านี้ตัวหล่อมาอีกคันหนึ่งฮะ แต่ตอนนี้นี่น่าจะเป็นสายพ่อบ้านนะ <laughs> Xmax แดงฮะ เกือบเต็มระบบแล้ว โชกมาแล้วฮะ ท่อยังฮะท่อยัง โอ้พ่อน้องออนิวพ่นมึกอีกแล้ว แต่เช้าเลย โอ้ Xmax แดง <laughs> กำลังชมอยู่ดีๆเลยทำผิดกฎซะละ <laughs> มันมีหลายโรงงานเขาก็เอาไปประจานนะก็บอกว่าโรงงานผมเนี่ยทำผิดกฎบ่อยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆวงเวียนโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนใกล้ถึงโรงงานผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ